สำหรับในวันนี้ก็คงไม่มีข่าวไหนที่จะใหญ่ไปกว่าข่าวของเยิร์นคล็อปอีกแล้วครับ ว่ากันต่อครับเยิร์นคล็อปกุนซืออดีตกุนซือลิเวอร์พูลวัย 57 ปี ชาวเยอรมัน หลังจากที่เจ้าตัวประกาศอำลาทีมแล้วก็ขอตัวไปพักร้อนกับภรรยา ก็มีการใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยของแกไปครับ ไปเที่ยวตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ไปทะเลไปเที่ยวไนท์คลับนะใช้ชีวิตกับภรรยาก็ผ่านไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เยิร์นคล็อปก็เหมือนกับมีอาการคิดถึงฟุตบอลขึ้นมานะครับ เข้าไปชมเกมหลายๆเกมเลยครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งเกมลิเวอร์พูลเกมดอร์ทมุนด์เอง หรือแม้กระทั่งเกมที่ไมล์05 ลงเล่น เยิร์นคล็อปก็ไปดูเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นครับเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาของบ้านเราครับ ก็เกิดข่าวใหญ่นี้ขึ้นมาครับ นั่นก็คือเยิร์นคล็อปตอบรับข้อเสนอนโยบายของทีมเครือข่าย Redbull ซาวบวกนะครับ ที่จะให้เยิร์นคล็อปเข้ามาเป็น CEO of Football เข้ามาทำงานเป็นเหมือนกับว่าผู้บริหารสูงสุดฝ่ายฟุตบอลอะไรอย่างนี้ครับ คือถ้าจะเปรียบเทียบไม่เห็นกันชัดๆก็คืออารมณ์ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่ทำกับลิเวอร์พูลอยู่ตอนนี้ คือแนวทางของลิเวอร์พูลตอนนี้ ทีมของพวกเรานะครับกำลังจะสร้างเครือข่ายฟุตบอล มีทีมลิเวอร์พูลเป็นแม่ข่าย แล้วก็ไปซื้อสโมสรเล็กๆ สโมสรขนาดกลางตามลีกนั้นลีกนี้ทวีปนั้นทวีปนี้อารมณ์ประมาณนี้ครับ เช่นเดียวกันอย่างกับที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทำแต่ไม่ใช่เดือน 2 เดือนนี้นะครับ เป็นช่วงอาจจะเริ่มงานวันที่ 1 มกราคมปีหน้าเลย ก็ถือว่าเป็นการหวนกลับคืนสู่วงการฟุตบอลอีกคำรบหนึ่งของ JK เยิร์นคล็อปนะครับ ซึ่งในฐานะแฟนหงส์ก็ยินดีกับแกนะ เพราะว่าแกก็ไม่ทอดทิ้งลิเวอร์พูลไปนะครับ <coughs> สิ่งที่ทำให้เยิร์นคล็อปตัดสินใจมาร่วมบริหารนโยบายของเครือ Redbull ก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ช่วยของแก เอ้ยเขาชื่ออะไรวะ นั่นแหละครับที่ออกจากลิเวอร์พูลไป เดี๋ยวในระหว่างนี้ผมก็พยายามจะนึกนะ หรือคุณผู้ชมจำได้ช่วยคอมเมนต์มาบอกนะครับ ที่ออกจากลิเวอร์พูลไปหลังจากเยอร์เก้น คล็อปประกาศวางมือ แล้วไปคุม Redbull ซาลซ์บวร์กชื่ออะไรนะครับอ้าวว่ากันต่อคือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เยอร์เก้น คล็อปตัดสินใจไปก็ได้นะครับอาจจะทำให้คล็อปตัดสินใจง่ายขึ้นนิดนึง เพราะว่ามีทีม ทีมงานอดีตทีมงานของตัวเองทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็มีนักเตะลิเวอร์พูล หลายคนนะครับไปยืมตัวไปซื้อขายระหว่างซึ่งกันและกัน อย่างโซบอสไลเกต้านี่ก็เป็นหนึ่งในเครือของ Redbull ซาวบวกนะครับ ก็เป็นเครือของ RB นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังชนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เรามารอดูกันว่า บทบาทของเยอร์เก้น คล็อปป์จะเป็นอย่างไร และเราจะได้เห็น อะไรจากตัวของเขาในฐานะ CEO of Football หรือผู้บริหารสูงสุดในเครือ Redbull ฝ่ายฟุตบอล นะครับ แล้วก็มันจะพ่วง option ในการที่ CEO สูงสุดของ ธุรกิจนี้นะครับ อนุญาตให้เยอร์เก้น คล็อปป์สามารถไปคุมทีมชาติเยอรมันได้ในอนาคต หากเจ้าตัวมีความประสงค์มีความต้องการ ที่จะไปคุมทีมชาติเยอรมัน ว่ากัน ก็คือให้อิสระเยอร์เก้น คล็อปป์เต็มที่นะครับ แต่ก็ในระหว่างที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ขอให้ เต็มที่กับงานที่รับผิดชอบอารมณ์ประมาณนี้นะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวข่าวอื่นๆมันก็เล็กๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มันเป็นช่วงของเบรกทีมชาติ ถ้ามีเพิ่มเติม แน่นอน อัปเดตกัน สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ